สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้กลับมาอยู่กับน้องแดงนะ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพวิดีโอที่ไปวิ่งมาก่อนนะ มีทั้งมอเตอร์ Hyper Dash Power Dash Sprint Dash แล้วก็ Plasma Dash ด้วยนะ ไปดูกัน
เกือบร่วงเลยนะ มาลองนะ อันนี้ก็คือ Plasma Dash นะ ปลิวแน่ ๆ เลย เอื้อก็มีกลิ่นหอมกรุ่นเลยนะ จากการปลิวเมื่อกี้มาลองอีกที เอื้อสรุปว่า Plasma Dash ไม่ไหวนะ นี่สติกเกอร์ขาดเลย <laughs> แรงจัด โอเค
ก็จะเห็นได้นะว่าจากคลิปเนี่ยเขาจะต่างกันประมาณ 1 วินาทีนะของแต่ละมอเตอร์นะ สนามนี้เป็นทางตรงค่อนข้างเยอะดังนั้นSprint Dash ก็เลยจะได้เปรียบมากที่สุดนะ มาดูกันดีกว่าว่าทำอะไรกับคันนี้ไปบ้างนะถล่มมาอยู่เป็นเดือนนะกว่ามันจะแบบรู้สึกว่าคันนี้มันค่อนข้างจะเข้าที่ ก็สำหรับ Flame Astute นะเขาเป็น AR Chassis ก็คือจะเป็น chassis ชิ้นเดียวอย่างนี้ก็คือหน้ากลางหลังติดกันเป็นชิ้นเดียวอย่างนี้นะ ความพิเศษของเขาก็อยู่ที่ว่าฐานล้อเขาเนี่ยตั้งแต่ตรงล้อหลังมาถึงล้อหน้าเนี่ยอันเนี้ย เขายาวที่สุดในมอเตอร์หลังก็คือ 82 มิลลิเมตร พอล้อหน้ามาถึงล้อหลังมันยาวเนี่ยเขาจะชอบทางตรงนะหมายถึงว่า เขาจะมี balance สมดุลในการวิ่งทางตรงที่ดีนะ แต่ก็จะเลี้ยวได้ช้าลงนิดนึง เพราะว่ามันยาวไง มันจะฝืนๆนิดนึงเมื่อเทียบกับรถที่สั้นกว่านะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะก็เล่นได้นะถือว่าสนุกดีอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นในเมื่อเรารู้แล้วว่าโดยพื้นฐานเขาเป็นรถที่ชอบทางตรงนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่งยังไงให้มัน ถูกใจนะอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ อ่ะ ด้วยความที่เขาเป็นมอเตอร์หลังนะหน้าเขาจะเบากว่าด้านหลังนะอ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าซื้อล้ออลูมิเนียมมาใส่นะ ซึ่งล้ออลูมิเนียมเนี่ยสำหรับ low profile นะคือล้อกลางเนี่ยเขามีอยู่2แบบนะ ก็คือแบบเป็นพุนๆเป็นรูๆเงี้ย กับแบบที่เป็นตันๆนะ น้ำหนักของเขาไม่เท่ากันอันนี้จะหนักอยู่ที่2ข้างประมาณ 6.5 กรัมแต่ถ้าเป็นอันนั้นประมาณ13 กรัมนะ เลยใส่เป็น 6.5 กรัมด้านหน้าอย่างนี้เพื่อถ่วงให้ด้านหน้าเขาอ่ะมันหนักมากขึ้นนะมันจะได้กด ให้หน้ามันจุ่มลงมาหน่อย แล้วการที่ด้านหน้ามันหนักมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เบรกเราแตะพื้นตรงเนี้ยด้านหลังแบบน้อยลงระหว่างวิ่งนะ มันจะได้แบบมีแรงกดที่จะวิ่ง เต็มกำลังมากขึ้นนะ นี่คือสาเหตุที่ใส่เป็นล้ออลูมิเนียมด้านหน้านะ ข้อควรระวัง สำหรับ ล้ออลูมิเนียมก็คือมันหนัก มันจะออกตัวช้าลงนะ อัตราเร่งแบบก่อนที่ไปถึง top speed เขาจะช้าลง และ2นะก็คือ เขากระเด้งหนักมากนะ เอ๊ะล้อหนักไม่ใช่ว่ามันจะกระเด้งน้อยลงหรออ๋อล้อหนักมันกระเด้งแรงกว่าเดิมนะ <laughs> เท่าที่เห็นนะมันกระเด้งแรงมาก เพราะงั้นล้อหนักเนี่ยตัวเนี้ย ต้องใช้คู่กับ super hard นะ ถึงจะดีนะ จะมาแบบเฮ้ยอยากใส่เป็นยาง hard เงี้ยไม่ได้เลยนะมันกระเด้งแรงมาก ใส่ super hard อย่างเดียว ไม่งั้นล้อนี้จะเล่นไม่ได้เลย เสร็จแล้วเกียร์เนี่ยก็เปลี่ยนจาก 3.5 กับ 3.7 มาใช้เป็น 4.0 กับ 4.2 อันนี้เพื่อ แก้อาการรถออกตัวไม่แรงนะ คือถ้าเราไม่ได้เจอสนามที่เป็นแบบอย่างตอนนี้ speedway มันเลี้ยวเยอะๆไอเกียร์ 3.5 มันเหมือนมันวิ่งไม่ถึง top speed ไง แต่อันนี้มันจะขึ้นสู่ top speed ได้ แบบทันท่วงทีกว่านะ เพราะงั้นก็เลยจะปรับเกียร์เขาข้างในเป็น 4.0 กับ 4.2 นะ สีดำแดงอะ เสร็จแล้วเรามาดูด้านหน้ากันนี่ เนื่องจากว่ารถเขามันยาวนะ ทำให้เขาเลี้ยวได้ช้าลงนิดนึงนะ ก็เลยใช้เป็น roller ขนาด 9 มิลนะ ซึ่งมันเล็กจริงๆก็ จะใช้เป็น double roller ที่เป็น 9 กับ 8 มิลอย่างนั้นก็ได้ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้แบบเม็ดเล็กๆนี้ก็ได้นะ มันก็เพียงพอนะ ตัวนี้จะทำให้เขาเลี้ยวได้รวดเร็วมากขึ้นนะ ชดเชยฐานล้อที่ยาวขึ้นของเขา ในส่วนของ front underguard เนี่ยนะ แนะนำว่า ถ้าอยากให้ front underguard เลียดพื้นมากๆ ก็ใส่เจ้าแผ่น FRP เข้าไปได้ 1 แผ่นนะ ตรงนี้นี่ใส่รองเข้าไป จะทำให้มันเลียดพื้นลงมามากขึ้น แผ่นนี้แนะนำให้ใช้เป็น Multi Roller Setting หรือของ Super X ก็ได้ มันก็จะพอดีพอดีทั้งสองอัน แต่ว่า Multi Roller Setting จะ ครอบคลุมมาถึงตรงนี้มากกว่านะ ก็ จะทำให้ roller ของเราปลอดภัยด้วยนะ ในกรณีที่ใช้ roller เล็กๆอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นที่เคยเล่นมาคือแผ่นนี้หักเลยนะ แบบบางทีมันกระแทกแรงมากมันหัก ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ทำให้เขาเลียดพื้นดี สไลด์ดี แล้วก็กระโดดดีขึ้นด้วยนะ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ในส่วนของด้านข้างเนี่ย ก็ใส่ได้แค่ของ AR อย่างเดียว ด้านหลังเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นแผ่นกันชนธรรมดาของ AR แหละ มันก็จะพอดีพอดีนะ อันนี้ใส่คู่กับ roller ขนาด 13 มิล เพื่อให้เขาเลี้ยวได้ ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะ เพราะอย่างที่บอกว่าล้อฐานล้อเขายาว หน้าหลังก็เลยจะเป็น 9 กับ 13 มิลอย่างนี้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสูงนะพอรถเขาค่อนข้างจะเตี้ย อันนี้สูงรวมประมาณ 3 เซนนิดๆเอง 3.5 เซน roller อยู่ที่ประมาณ 3 เซนนะความสูง แค่นี้ก็เพียงพอ คราวนี้มาถึงจุดที่เป็นปัญหาที่สุดของเขาก็คือเบรกนะ เบรกเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นเบรกพลาสติก AR นี้นะ <laughs> งงไหมทำไมชอบบอกว่าใช้เบรก AR มันดี ถ้าเราใช้แผ่นเบรกใหญ่นะ ไอ้แผ่นเบรกใหญ่นี่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ เพียงแต่ว่า เขาไม่มีรูตรงนี้นะ มันมีรูแค่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้จริงๆถ้าเขามีรูอีกสักหน่อยแบบว่ามีรูตรงนี้นะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยให้เราพอปรับแต่งได้ก็ดีนะ พอเราเอาชิ้นเนี้ย มาติด กับเจ้าโครง AR ที่มีกันชนอะไรก็ตามนะ ตรงนี้กันชนหลังอะ มันจะไม่ค่อยเหลือรูไว้ให้เราติด mass damper นะ มันจะยากมาก สมมุติถ้าเราอยากติด mass damper หรืออะไรตรงนี้นะ ใช่ไหม ไม่ได้บอกมันติดไม่ได้นะ สมมุติเราติดไปตรงนี้ใช่ไหม มันก็ติดได้เหมือนกันนะ แต่มันจะต้องติดออกไปด้านข้าง ซึ่งถามว่าติดได้ไหมคำตอบคือติดได้นะ ไม่ได้บอกว่าติดไม่ได้ แต่ เราจะต้องซื้อน็อตหัว taper แล้วก็ต้องมาเจาะรูตรงเนี้ย เจาะให้มันเป็นหลุมลงไปอะแล้วก็ค่อยติดขึ้นมา ซึ่งปกติอะเราไม่มีน็อตพวกนั้นกันนะ ถ้าเราเล่นแบบธรรมดา เราจะไม่มีน็อตพวกนั้น มัน ไม่มีอะ แล้วการเจาะลงไปบนแผ่น FRP เนี่ยนะมันหมายความมันบางลงด้วยนะ แล้วมันก็จะพังง่ายไง แล้วก็ ถ้าเราเล่นแบบล้อกลางใช่ไหม เจ้าแผ่นเนี้ยมันจะติด mass damper ก็ยากแล้ว ยังติดกันแขวนยากด้วยนะ คือเราจะติด FRP อีกแผ่นหนึ่งอะยากมากเลยนะ มันไม่มีที่นะ มันไม่พอดี เพราะงั้นถ้าใครเล่น AR ล้อกลางเนี่ย ก็น่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะ ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้อันนี้นะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นท้าย AR ของเขาอันเนี้ย ชีวิตมันจะง่าย มันจะค่อนข้างพอดีอยู่แล้ว แล้วมันจะง่าย และที่สำคัญก็คือมันมีรูให้ติด mass damper ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ติดง่ายเนี่ยเห็นไหม ติดตรงกลางอันเดียวเนี่ย ยาวๆเนี่ยปุ๊บ เรียบร้อยจบ finish คราวนี้มาในส่วนของ mass damper เจ้าปัญหานะ มันก็มีทฤษฎีคร่าวๆนะที่ได้จากการทำจนพรุนพังไป 3-4 คันเนี่ยนะ mass damper เนี่ยจะได้ผลดีที่สุดเมื่อมันอยู่ที่ด้านหน้าสุดอย่างนี้ หรือด้านหลังสุดอย่างเงี้ย พี่ครับงั้นผมติดไว้ด้านหน้าสุดกับหลังสุดเลยก็จบใช่ไหมคำตอบคือไม่ดีนะ <laughs> มันควรจะติดแบบว่าด้านหน้าเนี่ย หน้ามากก็ไม่ค่อยดี แต่ด้านหลังเนี่ยหลังหน่อยได้ เพราะว่ารถเราวิ่งหน้าใช่ไหมรถเราวิ่งขึ้นหน้า ถ้ามันโดนกระแทกจากด้านหน้าอย่างรุนแรงเนี่ย นี่มันเป็นอย่างนี้ เอื้อ เอื้อ มันจะเอื้ออย่างนี้ เอื้อ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นด้านหลังอ่ะ มันไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าด้านหลังกระแทกลงไปเนี่ยปุ๊บ มันเป็นเบรก ปึ๊บ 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 ไม่เป็นไร ก็เลยมองว่า mass damper ด้านหน้าเนี่ย ถ้าไกลมาถึงตรงนี้เลยนะ อย่าให้หนักมาก เบาๆ เอาเบาๆ อันนี้ก็เลยติดด้านในตรงนี้ ใกล้ๆล้อหน่อย แต่ก็ติดเบาๆนะ แล้วก็ติดมา2อันนี้ กระจายมา ที่ต้องกระจายอย่างเงี้ย ก็เพื่อช่วยล้อหน้าและล้อหลังนะ อันนี้เป็นแบบ safe ๆนะ ส่วนถามว่าติดเบาหรือหนักยังไงเนี่ย ถ้าตอนที่เราปล่อยลงมากระแทกเงี้ย ถ้าสมมติว่าล้อหน้ากระเด้งเยอะ ก็ใส่หนักหน่อย ล้อหลังเด้งเยอะไหม อะไรเงี้ย แต่นี่คือพอปรับเรียบร้อยแล้วมันก็เลยเหมือนไม่ค่อยเด้งนะ แต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยด้านหน้าจะใส่เบากว่าด้านหลังไล่มา ด้านหน้าเบาหน่อยกลางๆ แล้วก็หนักนิดนึงอย่างนี้นะ ก็คร่าวๆแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรมาก ก็ออกมาเป็นประมาณอย่างนี้นะ สวยงาม <laughs> เพราะงั้นถ้าใครเล่น AR เหมือนกันก็คงต้องทำใจว่าเขาจะไม่เหมาะกับสนามที่แบบ เลี้ยวรถคดเคี้ยวนะ แล้วก็กระโดดขึ้นลงอย่างรวดเร็ว เขาชอบทางตรงอ่ะ เขาชอบทางตรงยาวเดี่ยวเงี้ย แบบสนามที่เล่นตอนเนี้ยมัน เล่นง่าย เขาชอบ ถ้าอยากได้แบบเลี้ยวซิกแซกดีใช่ไหม ก็คงต้องไปเล่นเป็น vs Super 2 แล้วก็ vz แทนนะ เพราะว่าพวกนั้นล้อหน้าถึงล้อหลังเขาสั้นกว่านะ เอาละ นั่นก็เป็น การทดลองที่แสนจะยาวนานสำหรับคันนี้นะ ก็จะแต่งไว้อย่างเงี้ยนะ ไม่ปรับละ ถึงเวลาไปเล่นที่สนามก็ ทำอย่างเดียวก็คือเปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนมอเตอร์ แค่นั้น <laughs> ที่เหลือน่าจะเรียบร้อยดีละ ปล่อยไปอย่างนี้เลย แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อน